ปอกไข่พี่น้อง ไข่จ้างฮัง ไข่จ้างฮังเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่ไข่จ้างฮัง เจ้าบอกว่าเทคนิคการปอกไข่นะ ต้องดมก่อน บ่ให้ไข่ติดกาบครับพี่น้อง แน่ เห็นบ่เนี่ย เป็นเทคนิคการปอก ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าว่า การปอกไข่เราต้องดม เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เกลี้ยงไม่ลอยเลย พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ มีซอส ซอส มีปลาร้า มา จัดนำกันนะพี่น้องนะ จัดเลย แซ่บ ถั่วพูก็มีไหมพี่น้องนะ จัดๆ ด้วยกัน ถั่วพูก็มี อาหารอีสานบ้านเรา ไข่จ้างฮัง ข้าวเหนียว มา มา จิ้มซอส แจ่วปลาร้าเด้อพี่น้อง แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าก็มี แซ่บๆ นำกัน